สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Bmai Carbon 3.0 Turbo คู่นี้ผมเอาไปวิ่งมาแล้ว ครบ 200 กิโลนะครับ เป็นการใช้งานบนลู่วิ่งประมาณสัก 80%นะครับ หรือประมาณ 160 กิโล แล้วก็อีกประมาณ 20%เนี่ยเป็นการวิ่งบนถนนทั่วไปนะครับ มีเอาไปออก long run 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบ30 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า 200 กิโลผ่านไปเนี่ยให้ feel อะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยไอ้คู่นี้มันจะมีคู่ที่ออกมาก่อนหน้าคู่นี้ก็คือ Amazing Carbon 3.0 รูปร่างภายนอกเนี่ยดูแล้วแบบ เหมือนกันเลยอ่ะบางทีอาจจะต่างกันแค่สีอะไรนิดหน่อยแต่ว่ารูปทรงกับรูปทรงเดียวกัน จุดที่แตกต่างกันก็คือโฟม midsole ของ รุ่นนั้นจะเป็นโฟม TPU นะครับโฟม midsole ของรุ่นนั้นจะมีผิวสัมผัสที่ มันเงานะครับ character ของโฟมก็จะนุ่มเด้งนะครับ นุ่มมากเด้งมากเด้งจน รู้สึกว่าบางทีเด้งจนเวียนหัวเด้งจนรู้สึกว่าขาด ความ มั่นคงไปบางทีมันเด้งดึงไปมามัน ส่ายไปส่ายมานะครับ พอมารุ่นนี้เขาปรับเปลี่ยนเขามาใช้โฟม PEBA แล้วก็ ถ้าเราสังเกตง่ายๆโฟม ก็จะมีความด้าน ไม่มีความมันนะครับ จุดสังเกตง่ายๆ character ของโฟมในรุ่นนี้ก็จะ คล้ายๆของเดิมประมาณสัก 80% แต่ว่ามันจะมีความ firm เพิ่มขึ้น แล้วก็ความเด้งอะไรเงี้ยมันจะลดลง มันจะได้ในแง่ของความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับ ถือว่า สำหรับผมตัวนู้นผมก็ชอบนะ พอมาตัวนี้รู้สึกว่า ชอบกว่ามันจูนมา ลงตัวกลมกล่อมกว่านะครับ ใช้งานได้ ครอบคลุมกว่า อย่างคู่นี้ผมใช้ ในรอบ 2 เดือน 2 เดือนเนี่ยผมก็ rotate รองเท้า หลายคู่เหมือนกันประมาณสัก 10 คู่ได้ แต่ว่าคู่นี้ก็เป็นคู่หลักคู่หนึ่งผมใช้ไป 200 กิโลพอดีผมไปวิ่ง full marathon มาด้วย แล้วก็คู่นี้เป็นรองเท้าใช้เก็บระยะ นะครับ ก็คือว่าใช้งาน น่าจะ ถ้าไม่ทุกวันก็เกือบทุกวันหรือ เกือบ คือใช้งานเป็นหลักอ่ะคู่เนี้ยใช้งานเก็บระยะเป็นหลัก เพราะว่ามัน พอวิ่งแล้วรู้สึกว่า มันวิ่งช้าก็ได้วิ่งเร็วอะไรก็ได้วิ่งไกลก็ได้นะครับ แล้วมันวิ่งสบาย น้ำหนักมันเบานะครับผ้า upper มันโปร่งสบายระบายอากาศดี แล้วก็ โฟมมันก็นุ่มมันไม่กระด้างนะครับ แผ่นเขาก็มีความแข็งที่ถือว่า โอเค มันไม่ได้แข็งมากจนเรารู้สึกว่ามัน ทำให้เรารู้สึกสะท้าน แล้วก็มันก็ไม่ได้ว่าอ่อนมากจนรู้สึกว่าไม่มีแรงส่ง แต่ว่า พอแผ่นคาร์บอน ของเขาเนี่ย มันเป็นแผ่นที่ไม่ได้แข็งมาก เรื่องแรงส่งอะไรมันก็จะลดทอน มันก็จะสู้ไอ้ บางรุ่นที่แบบมันมีแผ่น แข็งหน่อยอ่ะแล้วก็มีแรงส่งมีแรงดีดเด้งที่มีแรงดีดที่ถือว่ารุนแรงแต่รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเค มันอาจจะไม่ถึงกับเยอะแต่ก็แผ่นของมันก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าวิ่งสบายวิ่งได้ทุกวันนะครับ <laughs> คือนึกอะไรไม่ออกก็หยิบคู่นี้มาใส่ การสวมใส่กับประสิทธิภาพเนี่ยมันไปด้วยกันได้คือ ถ้าประสิทธิภาพอ่ะผมมองนะอาจจะแบบไม่ร้อยคือถ้าความคาดหวังแต่ว่า ความ คาดหวังในแง่ของ การใช้งานต่อเนื่องใช้ได้ ทุกวันอะไรเนี่ยว่าคู่นี้มันมีเยอะ นะครับสามารถใช้ได้ เรื่อยๆเลยนะครับทุก รูปแบบของการใช้งาน นะครับคือ เอามาใช้งาน เยอะมากนะครับ บอกไม่ถูกเลยนะครับคืออย่างโฟมเนี่ยโฟมมันวิ่งสบายมัน ถามว่านุ่มหรือแน่นคือพื้นฐานของโฟมผมยังมองว่ามันยังอยู่บนพื้นฐานของโฟมที่นุ่มนะครับแต่ว่า อาจจะนุ่มไม่มากเหมือนตัวคาร์บอน 3.0 ที่เป็นตัวโฟม TPU นะครับแต่ว่า มันกลมกล่อมอ่ะมันไม่ต้องกับ นุ่มมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องกับเด้งมาก แผ่นอะไรก็ พอตัวนะครับความแข็งความดีดเด้งอะไรพอตัวคือ สำหรับผมแล้วมันโอเคนะครับบวกกับความเบาของรองเท้าความโปร่งความสบายระบายอากาศดีแล้วก็ ใส่ก็ไม่มีปัญหาพวกบาดจับเสียดสีอะไร นะครับก็เลยเป็นคู่หนึ่งที่ว่า หยิบจับใช้งานบ่อยนะครับ ใน แง่ของมิติรองเท้าเนี่ยรองเท้าคู่นี้ 10 US EU 44 28 เซนติเมตรผมเลือกตรงไซส์นะครับรองเท้าไม่มี แผ่น insole ข้างในมาให้นะครับเขา เย็บเป็นผ้าติดกับโครงรองเท้าด้านใน นะครับแล้วทีเนี้ย การเลือกไซส์ของผมก็คือเลือกตรงไซส์บางท่านอาจจะรู้สึกว่าพอไม่มีแผ่น insole เนี่ยมันจะทำให้ มิติรองเท้ามันดูใหญ่นะครับมันดูหลวมมันดู oversize มาครึ่งไซส์นะครับแต่สำหรับผมคือผมเลือกเนี้ยก็สวมใส่ก็โอเค นะครับเลือกตรงไซส์หน้ากว้างอะไรก็ถือว่า เกิน medium อ่ะก็ยังได้อยู่นะครับเกือบ 2E ก็ได้อยู่ความยาวอะไรก็ปกติ นะครับน้ำหนัก ผมจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แต่ราวๆ200 กรัมนะครับไซส์ 10 US 28 เซนติเมตรรองเท้าพอไม่มีแผ่น insole เนี่ยมันก็จะเบากว่า รองเท้าปกติ แผ่น insole แผ่นหนึ่งอ่ะของไซส์เนี่ยประมาณ 12-15 กรัม นะครับก็คือถ้ารวมน้ำหนักรวมแผ่น insole รองเท้าหนึ่งข้างก็อยู่ที่ประมาณ เอาเป็นกลมๆก็215 กรัมนะครับก็ประมาณพอๆกับ Apex Beat Swift การสวมใส่ผมว่าสบายผ้า upper เขาโปร่ง บาง นะครับเนี่ยเป็นผ้ามุ้งตะข่ายบางๆระบายอากาศดีมากลิ้นก็ เห็นไหมเป็นแบบบางนะครับ ลิ้นแบบบางมีรู เยอะแยะไปหมดมีรูให้เชือก มุดไปมุดมาเพื่อทำให้ลิ้นของเขาเนี่ยอยู่ ตรงกลางอยู่ตรง center ไม่ขยับไปมานะครับเป็นลิ้น หนังกลับธรรมดาบางๆ ไม่มีการเย็บ เข้ากับโครงรองเท้าซ้ายขวานะครับ ไม่มีการเย็บแล้วก็ไม่ได้เป็นลิ้นแบบกัดเสร็จถัง นะครับ คือไม่ได้เป็นลิ้นแบบที่มีผ้ายืด ยึดระหว่างลิ้นนะครับ แล้วก็ยึดเข้ากับโครงรองเท้าซ้ายขวา เป็นลิ้นธรรมดาเลย อีกจุดหนึ่งก็คือโครง ด้านหลังตรงนี้ด้วยความที่รองเท้ามันเบานะครับ มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก แต่ว่าเขาก็ออกแบบโดยการใช้ นวม บุ ข้อเท้าที่มีความหนา ตรงนี้ก็โอเค มันอาจจะไม่ถึงกับ มั่นคงอะไรมาก แต่ก็พอตัวนะครับ พอได้อยู่ นะครับผม โฟมบอกไปแล้วเนาะเป็นพีบ้านะครับ ค่อนข้างนุ่มเลยค่อนข้างนุ่ม พื้นฐานก็ยังอยู่บนความนุ่มมีความเด้งพอตัวนะครับ แผ่นคาร์บอนเนี่ย แผ่นคาร์บอนคือมันไม่ได้แข็งมากนะ ก็พอตัวเหมือนกันก็ผมว่าลงตัวกับ โฟมแหละ แต่ว่า ถ้าเราวิ่งไม่เร็วมาก ถ้าเราแบบไม่ได้แบบเร่งความเร็วบ่อยอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็โอเคใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราจะ pick up pace หรือว่าเราจะเร่งกระชากอะไรเงี้ยผมว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ กับความเร็วที่ผมใช้ pace 5 pace 6อะไรเงี้ยหรืออาจลงมา pace 4บ้างอะไรเงี้ยก็โอเค แต่ว่า จาก 5 ลงมา 4 ปลายๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ไปช้าหน่อย คืออาจจะแบบตัวผมเองด้วยผมไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเร็วมาก พอ อาจจะแบบถึง 8-90% ของความสามารถผมละอะไรเงี้ยจริงๆรองเท้ามันอาจจะดีแหละ แต่ว่าตัวผมเองอาจจะแรงไม่พอก็เลยรู้สึกว่า รองเท้ามันยัง pick up pace หรือว่า เร่ง pace ได้ไม่น่าที่จะพอใจเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือบางคู่นะมันทำได้นะคือ อาจจะแบบเกินความสามารถผมอะแต่ว่ามันทำได้แต่คู่นี้ผมว่ายังตรงนี้นะครับ ใช้งานมา 200 กิโล ให้ดู เอาโซนะครับแผ่นยางเอาโซสภาพดีมากเลยแทบไม่มีรอยเลย นะครับทนทานมาก อย่างบางท่านเนี่ยเขาโชว์ สภาพเกิน 500-600 กิโลบางท่านก็เป็นพันกิโลนะครับคือพื้นทนเลยอ่ะ คือพื้นทนจริงแต่ว่าหัวใจของมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ โฟมเนี่ยคือผมมองว่าสัก ตอนรองเท้าใหม่ๆอ่ะรองเท้าใหม่ๆจนถึงสัก150กิโลผมว่ามันโอเคมันยัง firm มันยังไงมันยังสดอ่ะมันยังสดมันยังโอเคอยู่วิ่งมันวิ่งสนุกแต่ว่าพอเกิน150มาถึง200เนี่ยผม รู้สึกว่ามันมีความล้าของโฟมที่ผมจับอาการได้รู้สึกว่ามันจะ drop เรื่องประสิทธิภาพลงไปนิดนึงประมาณสักไม่เกิน 10% นะครับแต่ก็รู้สึกได้ว่าโฟมเริ่มล้าแล้วและทีเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปถ้าใช้ไปจนถึงสัก 300-400 กิโลมันจะเป็นยังไงตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมใช้รองเท้าคู่หนึ่ง ถ้าโฟมมันอยู่ตัวหมายถึงว่าประสิทธิภาพมันคงตัวประมาณสัก300อะไรเงี้ย ผมอาจจะเริ่มเห็นอาการ ความล้าของโฟมนะครับ อย่าง Xtep 160X 3.0 Pro ผมใช้ 300 โล มันยังโอเค แต่ว่าพอ 300 ไป 400 เนี่ยมันเริ่มล้า 400 ไป 500 ก็ล้ามากขึ้น แต่คู่นี้ผมเห็นสัก 150 เนี่ยผมเริ่มเห็นแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่า ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นยังไงตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าคิดว่าอย่างผมเองนะผมใช้สัก 300 ไม่เกิน 350 อ่ะผมคงเปลี่ยนคู่แล้ว แล้วพอดีผมมีคู่ใหม่ นะครับของ 3.0 Turbo อยู่แล้วด้วยนะครับ คู่นี้ไปออกยาวมา 3 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ รู้สึกว่าพอวิ่งไปสัก 3 ชั่วโมง อาการความล้าสะสมของโฟมเริ่มเห็นว่า มันเริ่มส่งแบบส่งแรงกลับ เด้งกลับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนตอนแรกๆแล้วหรือว่าอาจจะเป็นความล้าของผมเองด้วยนะความล้าของตัวผู้วิ่งด้วยที่รู้สึกว่า แรงเริ่มหมดแหละแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดถ้า เท่าที่จับอาการได้ก็รู้สึกว่าโฟมมันเริ่มล้าแล้วครับแล้วก็อย่าง เมื่อ ปลายเดือนที่แล้วปลายเดือนสิงหาผมไปวิ่งสงขลามาราธอนมาผมได้คุยกับนักวิ่งที่เขา ใช้คู่นี้ลงฟูเขาบอกว่า มันไม่ได้ถึงกับแบบ แรงอะไรมากนะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรแต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่เบา บอกว่ามันวิ่งสบายระบายอากาศดีกับระยะทางไกลๆเนี่ยก็บอกว่ามันโอเคมัน อาจจะไม่ได้ช่วยโกงใน ช่วงกิโลท้ายๆแต่ก็รู้สึกว่ามันพาไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่นักวิ่งเขาแชร์ให้ผมมานะครับกับราคาตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเนี่ยอย่างใน Shopee หรือว่า Lazada ผมไม่แน่ใจมีไหมนะแต่ถ้าใน Shopee เนี่ยผมซื้อใน Shopee มา ราคาช่วงโปรโมชั่นมันประมาณ 3,400 บาท นะครับราคามันเข้าถึงง่ายนะราคามันไม่แพงแล้วก็ คือใช้งานได้อย่างผมเนี่ย 300-400 กิโลตกโลละ10 บาทอะไรเงี้ยถือว่า คุ้มค่าแล้วนะครับกับการใช้งานรองเท้าคู่นี้ นะครับ ความทนทานโอเคนะความทนทานก็อย่างที่เห็นนะครับความมั่นคงก็ ผมว่าพอได้พอตัวอยู่มันไม่ถึงกับมั่นคงมากแต่ก็ พอตัวในระดับรองเท้าแข่งขันนะครับระบายอากาศบอกมาแล้วดีปัญหาบาดกัดเสียดสีนี่ จริงๆแล้วไม่น่ามีอะไรแต่ว่าถ้าจะมีก็มีนิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่ได้ใส่แผ่น insole มาและทีนี้พื้นรองเท้าด้านใน มันเป็นผ้าที่เขาเย็บ ติดกับ โครงรองเท้าด้านในตรงนี้นะครับและตรงนี้ที่เห็น นี่ครับ ตรงนี้ นี่คือขอบของโฟม midsole ตรงนี้ครับ ประเด็นก็คือเวลาเราใส่รองเท้าแล้ว ฝ่าเท้าเราเหยียบบนนี้ ฝ่าเท้าเรา เกยฝ่าเท้าเราเกินขึ้นมา บนขอบนี้แล้วทีเนี้ย แรกๆผมรู้สึกว่ามันอาจจะบาดกัดเสียดสี แต่ว่าจากการใช้งานมา 200 กิโลผมไม่ได้ใส่แผ่น insole เพิ่มนะ ผมรู้สึกว่าโอเคไม่ได้มีปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรเป็น ปัญหาหลักอาจจะแบบ มีรู้สึกว่าเอ้ยมันไป สีกับฝ่าเท้าหน่อยนึงแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ผมไม่ฝ่าเท้าผมอะไรเนี่ยไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย นะครับ มีอะไรอีกมี การใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับ คือ วิ่งลงส้นลงกลางเท้าลงหน้าเท้าอะไรก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรก็คือว่าวิ่งลงได้ทุกรูปแบบ นะครับ โฟมรับการวิ่งได้ทุกรูปแบบ ผมไม่มีข้อมูล drop ผมลืมหาว่ารองเท้ามัน drop เท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ วิ่งง่ายวางเท้าง่ายก็คือว่า มันตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างกับการใช้งานทุกวันนะครับรองเท้าคู่เดียวอาจจะแบบ จบได้คู่นี้อาจจะจบได้ในราคาที่ไม่แพงถ้าแบบเราไม่ได้ ต้องการจะมีหลาย ๆ คู่ผมว่าคู่นี้คู่เดียวก็น่าจะเพียงพอสำหรับ ซ้อมแข่งวิ่งสั้นวิ่งไกล long run tempo อะไรพวกนี้ผมว่าได้หมด แล้วก็ ผมออกไปวิ่งลู่ซะส่วนใหญ่วิ่งลู่อะไรเงี้ยก็วิ่งสบายนะครับ มันเบามัน ระบายอากาศดียกขาง่ายนะครับ โฟมก็ไม่ได้ว่า ยวบจม คือจริง ๆ วิ่งลู่เนี่ยมันมีความ นุ่มมีแรง absorb ของโช้คของลู่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคู่นี้ไปวิ่งมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าวิ่งวิ่งเยอะมากวิ่งเป็น100 โลนะครับ อย่างวิ่งถนนก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นกัน ก็คือ มันดูดซับแรงกระแทกอะไรได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ เป็นคู่ที่ รู้สึกว่าประทับใจนะครับ เมื่อได้เอามาใช้งาน จริงๆก็อยากจะรีวิวเปรียบเทียบกับ ตัว 3.0 ธรรมดา ผมขายไปแล้ว แล้วก็ผมซื้อมาใหม่แล้วทีนี้พอดีว่าสั่งมาจากจีน แล้วทีนี้ก็ส่งมาผิดก็ส่งมาเป็น 3.0 เทอร์โบ ก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะครับเสียดายเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่ารีวิวเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรีวิวคู่นี้อีกไหมนะคือในแง่ของ การใช้งานบนท้องถนน เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไซต์งานนะครับ หลังๆ ไม่ใช่หลังๆสิตั้งแต่ผมทำคลิปมาคือผมเนี่ยผมทำงานนอกบ้าน แล้วถ้าผมอยู่ไซต์งานเนี่ยผมจะไม่ทำคลิปเลย เพราะว่า ผมวิ่งลู่เป็นหลัก เพราะว่าผมไม่มีถนนให้วิ่งที่ไซต์งานผมกินนอนอยู่ไซต์งาน ผมวิ่งลู่อย่างเดียวนะครับทีนี้ก็ไม่อยากจะ ทิ้งช่องไปนานๆเพราะว่าบางทีผมอยู่สายงานบางที 3-4 อาทิตย์ผมถึงได้กลับบ้านแล้วผมกลับบ้านบางทีผมกลับบ้าน อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์บางทีก็อยากพักผ่อนบ้างแบบ ทำคลิปอะไรก็ทำตาม เวลาเหมาะสมอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยเอารองเท้ามาวิ่งลู่ก็รีวิวแบบการใช้งานบนลู่แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวถ้า กลับไปบ้านได้วิ่งถนนอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำ รีวิวอีกไหมแต่ เท่าที่จำ feel ได้อะวิ่งถนนอะไรเงี้ยมันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับตามที่ผมเล่าไปอาจจะ ไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้ไปหวด pace เร็วๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ขาดรีวิวตรงนั้นไปแต่ว่า ในแง่การใช้งาน โดยรวมอะไรเงี้ยผมว่ารองเท้าคู่นี้มันตอบโจทย์มากๆสำหรับ ชีวิตผมนะครับตอนนี้ก็คือ happy แล้วก็ประทับใจนะครับคู่นี้ ไม่รู้จะพูดอะไรละเดี๋ยวพูดวกไปวนมาผมไม่ได้ ทำสคริปต์ไม่ได้เตรียมอะไรไปด้วยคือพูดสดๆเลย นะครับโอเคเดี๋ยวไว้ รีวิวคู่ใหม่นะครับอาจจะเป็นรีวิวประมาณเนี้ยการใช้งานบนลู่วิ่งก็ น่าจะเป็นคู่นี้พอดีผมเอารองเท้ามาด้วยมาวิ่งว่าจะวิ่งลู่ให้ได้สัก100 กิโลถึงเปล่าไม่แน่ใจผมมีเวลาอยู่ที่สายงานอีกประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าๆ Xtep 160 X 7.0 Pro ตอนนี้วิ่งไป3 run 3 run ไม่เยอะไม่เยอะ15 กิโลแต่ผมวิ่งถนนละ2ครั้ง นะครับ feel ดีอยู่ feel ดีเลย วิ่งลู่ก็โอเควิ่งไป10 โลโคตรมันเลยวิ่งโคตรสนุกเลยวิ่งแบบ <laughs> คือถ้าจะเทียบคู่นี้คู่นู้นวิ่งได้โหดกว่าวิ่งแบบกระชากทำความเร็วอะไรมัน hyper shoe นะคู่นู้นอันนี้ก็น่าจะระดับ super shoe ของ Bmai แต่ก็ถือว่า พอตัวนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็ กลมกล่อมใช้งานดีนะครับ ไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมา แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากับคลิปใหม่นะครับคลิปนี้คงมีเท่านี้สวัสดีครับ